หอยทากเต็มสวน สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่หอยทากหอยทาก เอาไปแกงคั่วเอาไปแกงคั่วเขากินเห็นไหมเขากินผัก เขากินซากพืช มีเขากินซากพืช จริงๆเขาเป็นอาหารนกด้วยนะจ๊ะเนื้อเขาเนี่ย เขาเป็นอาหารคนด้วย <laughs> แต่คนไม่ค่อยนิยม แต่เป็นนิยมที่ต่างประเทศนู่น นี่ นะฝรั่งเศสอ่ะเขากินไอ้เนี่ยเขาก็จะกิน ดินกินอะไรที่มันโผล่มาจากดินเขากินหมด เดี๋ยว แกงคั่วอร่อยอร่อย เดี๋ยวไปดูซิดูซิ มียะตะแปะเป็นลม ลูกตัวเล็กตัวน้อยเวลาเขา คือ ไข่ทีก็หลายร้อยฟองอ่ะ นะ แต่เขาก็ช่วยย่อยนะ ช่วยย่อย พืช ช่วยย่อยเศษใบมงใบไม้ ประโยชน์เขาก็มี แต่สำหรับคนรักการปลูกเนี่ย คือ คนรักการปลูก จะโดนเขากินพวกนี่ดูสิ ฮะ ดูสิ เขาจะกินพืชผักของเรายิ่งปลูกแบบปลอดสารด้วย อึ๊บ อ้าว คือถ้าปลูกแบบปลอดสารนี่เขาก็จะ กินกันอย่างอร่อยเลยแหละ อุ้ยมะเขือยาว มะเขือยาวมันของน้องหนวด เก็บไปแกงได้มอง นี่ อุ้ยตัวเล็กตัวน้อย อ้าวฮะ กว่าจะล้างเมือกออกหมด ไป เก็บหอยกินครับ ดูสิ เวลาปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นต้นกล้าก็ไม่เหลือ คือเขากินเก่งไง อันนี้การที่เราตัดกิ่งใบมงใบไม้ มันก็ทำให้เขามีอาหารกินอีกเพียบเลย เมือกเยอะ คนเลยไม่ค่อยนิยมกินกัน ไม่เป็นที่ต้องการของ ตลาด เรากว่าจะล้างเมือกออกหมดนะโอ๊ย หลายรอบ ทั้งเกลือทั้งน้ำส้มสายชู ให้ดูว่าบ้านเราหอยทากเยอะขนาดไหน หนักและหนักแล้ว ส่วนมากหลายคนก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมัก โยนลงถังหมัก คือทำให้ เขาจะมีแคลเซียมไง เหมือนแบบน้ำหมักปลาเห็นป่ะหลายคนก็เอาทำน้ำหมักปลา ก็ได้แคลเซียมได้โปรตีน เนื้อเขาก็จะมีโปรตีน ค่อนข้างสูงทีเดียว ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วย แค่นี้นะ